เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วเนี่ยนิยมเรียกทับศัพท์ในภาษาอังกฤษว่าเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดนะครับลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือมีลิ่มนิ้วสำหรับ กดเพื่อปรับเปลี่ยนระดับของเสียงนะครับลิ่มนิ้วที่สำหรับกดเราเรียกว่าคีย์การเกิดเสียงของเครื่องดนตรีในกลุ่มนี้มีหลายลักษณะเช่นเปียโนฮาร์ปซิคอร์ดคลาวิคอร์ด เกิดเสียงโดยการที่กดคีย์ที่ต้องการแล้วคีย์นั้นก็จะส่งแรงไปที่กลไกต่างๆกลไกก็จะทำหน้าที่ไปเคาะที่สายโลหะที่ขึงตึงทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและทำให้เกิดเสียงนั่นเองเปียโนเป็นเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ที่สร้างเสียงโดยการกดคีย์และกลไกก็ไปเคาะสายคำว่าเปียโนเป็นตัวย่อของคำว่า pianoforte ซึ่งเป็นภาษาอิตาเลียนซึ่งแปลว่าเบาดังคนที่ผลิตเปียโนนี่คือนายบาเทโลเมโอ คริสโตโฟรีนะครับรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีหลักฐานอะไรที่แน่ชัดแต่หลักฐานบางส่วนนะครับครอบครัวได้บันทึกว่ามีคนมาจ้างให้เขาสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ออร์แกนเป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีที่มีขนาดใหญ่ผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีแป้นกดเป็นของตัวเองบางที่ก็ใช้มือกดบางที่ก็ใช้เท้ากดนะครับออร์แกนเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มี อา อายุเก่าแก่ที่สุด นะครับผู้คิดค้นออร์แกนเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ในสมัยกรีกจนถึงโรมันโบราณนะครับการสร้างออร์แกนหรือการเล่นออร์แกนในสมัยก่อนเนี่ยใช้เล่นระหว่างการแข่งขันกีฬา นะครับมาฟังเสียงของออร์แกนนะครับ มาดูเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะครับเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปก็คือฮาร์ปซิคอร์ดนะครับฮาร์ปซิคอร์ดเป็นเครื่องดนตรีตะวันตกยุคบาโรกโอ้โหเก่าแก่มากๆเลยนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดโดยมีการพัฒนามาจากพิณกีตาร์กลไกจะเกิดเสียง จากการดึงสายการเกี่ยวสายนะครับสายโลหะที่มีขนาด แตกต่างออกไปนะครับแล้วก็ความ ยาวความแตกต่างของเสียงและความถี่ต่างๆของการเล่น ฮาร์ปซิคอร์ดเนี่ยนะครับเราจะใช้คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดเป็นกลไกเมื่อกดกลไกในคีย์บอร์ด กลไกนั้นก็จะไปตีสาย นะครับสายที่อยู่ในตัวเครื่องของฮาร์ปซิคอร์ดเนี่ยไปเคาะไปเคาะสายให้เกิดการสั่นสะเทือนนะครับ จึงได้เกิดเสียงต่างๆออกมานะครับมาฟังเสียงของฮาร์ปซิคอร์ดกันนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นต่อมานะครับคาวิคอร์ด ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมครับนะครับคาวิคอร์ดเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วในยุคแรกๆนะครับประเภทเกิดเสียงได้เกิดจากการดีดนะครับเกิดเสียงจาก การดีดนะครับโดยมีสายขึงไปตามรูปนะครับสายขึงไปตามรูปของของเครื่องดนตรีนั้นในกล่องไม้นะครับเป็นกล่องไม้สมัยก่อนเป็นกล่องไม้แล้วก็ขึงขึงลวดต่างๆนะครับแล้วก็มีการกด ลิ่ม นะครับการกดลิ่มนิ้วหรือกดที่แป้นนะครับเมื่อเรากดที่แป้นเสร็จแล้ว ภายในกลไกภายในที่อยู่ในในในเครื่องเนี่ยก็จะไปกระทบที่สาย สายที่เขาขึงให้ตึงในกล่องไม้นะครับแต่ละสายนะครับแต่ละสายแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีการขึงให้ตึงและหย่อนตามลำดับของเสียง นะครับพอกดกลไกเข้าไปเคาะปึ้งปึ้งนะครับมันก็จะทำให้เกิดเสียงขึ้นนะครับมาฟังเสียงของคาวิคอร์ดกันครับ แอคคอร์เดียนนะครับแอคคอร์เดียนหลายๆคนเคยเห็นนะครับในวงดนตรีคาวบอยหรือว่าใครที่ดูหนังตะวันตกดูหนังคาวบอยนะครับก็จะเห็นเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับหลายๆคนก็เรียกว่าหีบลมนะครับมีการดึงมีการการดึงและกดหีบลมนะครับแอคคอร์เดียนเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับที่มีวิธีการเล่นคล้ายกับเปียโนนะครับเสียงของแอคคอร์เดียนเนี่ยจะเกิดจากการสั่นสะเทือนของลิ้นทองเหลือง นะครับลิ้นทองเหลืองที่เล็กๆที่อยู่ในเครื่องของเขานะครับเมื่อลมผ่านเข้าออกมากระทบกับลิ้นทองเหลือง ลิ่มลิ่มลิ้นลิ้นทองเหลืองข้างในนะครับก็จะทำให้เกิดเสียงนะครับ การดึงลมเข้าออกนะครับมือซ้ายจะดึงลมเข้าออกแล้วมือขวาก็ใช้กดวิธีการเล่นนะครับใช้กดเมื่อลมที่ดึงเข้าออกเนี่ยจะทำให้ผ่าน ผ่านเขาเรียกอะไรผ่านอะไรผ่าน ผ่านลิ้นทองเหลืองนะครับที่อยู่ในเครื่องก็จะทำให้เกิดเสียง นะครับเสียงไพเราะมากมายนะครับเสียงเสียงไพเราะมากๆนะครับใครที่ดูหนังคาวบอยหรือว่าหนังตะวันตกต่างๆฝรั่งก็ชอบเล่นชาวผิวขาวชอบเล่นนะครับมาฟังเสียงแอคคอร์เดียนนะครับหลายๆคนรู้จักหลายๆคนได้ยินแล้วมาฟังกันดูนะครับ
เล่นฝั่งนี้ แต่มัน
มันมีคอร์ดเล่นเป็นโน้ตเล่นเป็นเบสเล่นเป็นอะไร
ไม่เหมือนกัน ไอ้ฝั่งเนี้ยมันเป็นเหมือนกับแป้นพิมพ์ดีดอะ
เมโลเดียนนะครับเมโลเดียนเนี่ยตามโรงเรียนประถมหรือว่าโรงเรียนอนุบาลหรือโรงเรียน มัธยมบางที่นะครับก็จะมีเล่นกันเล่นบรรเลงกันนะครับมีการเรียนการสอนกันเมโลเดียนนะครับเครื่องดนตรีชิ้นเนี่ย จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับมีการผสมผสานระหว่างหีบเพลงชักหรือว่ามีการผสมผสานระหว่างแอคคอร์เดียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับกับ หีบปากหรือฮาร์โมนิก้าหรือ mouth organ ทำงานโดยการลมผ่านที่ท่อ ท่อแล้วก็ไป เข้ากลไกกลไกลิ่มทองเหลือง นะครับมันจะมีลิ่มทองเหลืองอยู่ข้างในทำให้เกิดเสียงคล้ายๆแอคคอร์เดียนนะครับแอคคอร์เดียนนี่ใช้การเป่าหีบลมนะครับการชักชักหีบลมเพื่อให้ลมผ่านเข้าออกนะครับแต่เมโลเดียนเนี่ยใช้การเป่าเป่าลมเข้าไปนะครับเมื่อลมผ่านที่ ลิ่มทองเหลืองเล็กๆนะครับก็จะทำให้เกิดเสียงต่างๆนะครับมาฟังเสียงของเมโลเดียนกันนะครับ โหเป็นไงกันบ้างครับ น่าสนุกนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับคืออิเล็กโทนนะครับอิเล็กโทนเนี่ยจะเป็นเครื่องดนตรีไฟฟ้า แรกๆเลยแรกๆเลยนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วที่เป็นไฟฟ้านะครับสามารถปรับแต่งเสียงได้ นะครับสามารถปรับแต่งเสียงได้มีจังหวะกลองมีคอร์ดมีเบสแบบอัตโนมัตินะครับพูดได้เลยว่าคนเดียวเนี่ยเล่นเพียงคนเดียวก็สามารถเล่นเป็นเพลงได้เล่นคนเดียวก็เหมือนกับเล่นได้ทั้งวงได้นะครับอิเล็กโทนนะครับเป็นเครื่องดนตรีไฟฟ้านะครับเป็นเครื่องลิ่มนิ้วไฟฟ้านะครับสามารถเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนจังหวะได้ เป็นไงบ้างครับนักเรียนนะครับยากไหมเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วก็จะมีเนี่ยหลายๆเครื่องนะครับนักเรียนก็จะรู้จักนักเรียนก็จะเคยเห็นกันนะครับอย่างเช่นแอคคอร์เดียนเปียโนหรือว่าเมโลเดียนนะครับใครที่นักเรียนที่ จบมาจากโรงเรียนเก่าๆก็น่าจะมีวงเมโลเดียนนะครับเมโลเดียนนิ่งนองหรือว่าเบเลล่ากองแท็ก ต่างๆนะครับก็จะรู้จักเมโลเดียนนะครับก็เครื่องดนตรีหลายๆหลายๆชิ้นอย่างเช่นอะไรฮาร์ปซิคอร์ดคาวิคอร์ดเนี่ย มันเป็นเครื่องดนตรีเก่าแก่นะครับที่สมัยนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วนักเรียนก็จะไม่ค่อยเคยเห็นกัน นะครับก็ยังไงหลังจากที่นักเรียนชมวิดีโอนี้เสร็จนะครับก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด Google Form ด้านล่างเลยนะครับแล้วคราวคราวหน้านะครับเราก็จะมาเรียนเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับเหลือเครื่องดนตรีอีกหนึ่งประเภทก็คือเครื่องดนตรีประเภทตีหรือเครื่องดนตรีประเภทที่ให้จังหวะนะครับอย่างเช่นพวกกลองพวกเครื่องประกอบจังหวะต่างๆนะครับยังไงติดตามกันนะครับ